สวัสดีครับพาทุกท่านมารู้จักกับ Wafer Check Valve นะครับ 3 นิ้วแล้วก็ 4 นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นของ SS Valve นะครับ ตัวนี้ Wafer Check นะครับ เป็นแบบนี้ครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เป็นลิ้นเปิดปิดนะครับ ตัวนี้มี O-ring นั่งบ่าอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือเวลาปิดนะครับ3 นิ้วนะครับ เหมาะกับปั๊มตั้งแต่ 3 แรงจนถึง 5 แรง นะครับ 4 นิ้วก็ 5 แรงไปจนถึง 10 แรงนะครับ ตัวนี้นะครับใช้ได้ flow rate สูงๆเลยนะครับ ข้อดีคือนะครับนอกจากเป็น check valve ที่นะครับทำหน้าที่ได้ดีสำหรับปั๊มขนาดใหญ่แล้วนะครับ ตัวนี้ยังประหยัดพื้นที่กระทัดรัดนะครับนะถ้าเป็น check valve แบบอื่นนะครับ ถ้า 3 นิ้วเนี่ยก็จะสูงมากนะครับ ยิ่ง 4 นิ้วก็ยิ่งสูงมาก ประหยัดพื้นที่ครับทำหน้าที่ check valve ได้ดีมาก wafer check valve เป็น swing check valve อีกแบบหนึ่งที่นะครับใช้งานได้ดีมากๆ เหมาะสำหรับปั๊มขนาดใหญ่ครับ